ข้อมูลที่เราได้รับจากเครือข่ายอนุรักษ์ชายฝั่งทะเล อ่าวไทยและอันดามัน พื้นที่ที่อยู่ด้านหลังนี้คือพื้นที่เสม็ดนางชี จังหวัดพังงา บริเวณใกล้กันมีความสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศนั้น ต้องร่อยหลอลงไป เจ้าหน้าที่ยังคงมีการชี้ขาดและตีความว่ากลุ่มนายทุนยังคงแปลงร่างอยู่ในคราบของเกษตรกรได้ นี่คือความสุ่มเสี่ยงทำให้ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศนั้น ถูกทำลายลงไปสืบสวนความจริงเรื่องนี้พร้อมกันครับ สภาพพื้นที่ในอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาหลายตำบลเป็นภูเขาสูงชัน ทางการประกาศให้เป็นพื้นที่ป่าไม้ป่าถาวรป่าสงวนแห่งชาติหลายป่า เมื่อผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวแสวงหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ทำให้นายทุนจากเจ้าของเหมืองแร่เจ้าของประทานบัตรเหมืองแร่เจ้าของสัมปทานป่าไม้ในอดีต กลายเป็นผู้ครอบครองพื้นที่บนภูเขาสูง และพบมีการบุกรุกเพื่อปลูกยางพาราทุเรียนสตอและผลอาสินอื่น ซึ่งดูจากภายนอกแล้วยังคงมีความเขียวแต่นั่นไม่ใช่ป่าธรรมชาติ เมื่อป่าไม้จังหวัดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดฝ่ายปกครองในปัจจุบันเปิดทางให้นายทุนทำไม้ยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่เขาสูงชัน ชาวบ้านและนักอนุรักษ์ในพื้นที่ก็หวั่นเกรงว่า เมื่อข้าราชการปล่อยให้นายทุนเข้าไปอยู่ในเขตป่าไม้ป่าสงวนแห่งชาติและป่าไม้ถาวรได้ ก็จะต้องมีมติคณะรัฐมนตรีอนุญาตให้ถูกต้อง จะได้ไม่ต้องแอบอ้างว่านายทุนผู้มีอิทธิพลอยู่ในคราบเกษตรกรหรือจ้างนอมินีมาสวมหน้าม้าตัวแทนการครอบครองพื้นที่ป่าหรือภูเขาสูงชัน และควรจะเปลี่ยนคำจำกัดความการเป็นเกษตรกรเสียใหม่
บ้านเมืองของ ถ้าเราไม่ใช่ดูแลแล้วไม่ทราบว่าใครจะดูแล เดี๋ยวนี้มีการ ทุจริตกันเยอะกันเนี่ยใครอยากเป็นผู้ทุจริตเจ้าหน้าที่ภาครัฐเป็นส่วนมากเช่นออกนส.3 ไอ้บนภูเขา ให้ป่าไม้ก็ให้พวกพรรคพวกไม่รู้ป่ารักภูเขาอะไรเนี่ยอย่างนี้ครับเป็นปัญหา งานเราถ้าไม่มีเครือข่าย มันทำอะไรไม่ได้ แต่ขอใจด้วยกันนะ ขอใจด้วยกัน <laughs> ถ้ามาฟังแล้ว ใครมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ก็อยากเป็นไหม อยากช่วยไหม อยากช่วยบ้านเมืองไหม ตรงเนี้ยนั่นแหละ ขอใจอย่างนั้นนะผม
เมื่อปลายปี 2561 หน่วยงานป้องกันและพัฒนาป่าไม้ท้ายเหมืองของอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา แจ้งไปยังบริษัทเอกชนรายหนึ่งเรื่องการยึดถือครอบครองภูเขาเพื่อเกษตรกรรม สืบเนื่องจากตรวจพบว่าเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2561 มีการเตรียมพื้นที่เพื่อทำเกษตรกรรมบนภูเขาสูงใกล้กับทางหลวงชนบทท้องที่ตำบลท่าอยู่กะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งเนื้อที่ประมาณ 1,000 ไร่เศษ และขอให้นำเอกสารร่วมนำชี้ตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ แต่ต่อมาบริษัทได้ขอเลื่อนการร่วมตรวจสอบออกไปหลายครั้ง ขณะที่ส่วนสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่ แจ้งข้อมูลพื้นที่พบร่องรอยการบุกรุก ยึดถือครอบครองป่าสงวนแห่งชาติป่าบ้านบางหลามกับผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าเพื่อให้ทราบสถานการณ์การบุกรุกพื้นที่
จุดที่หนึ่งก็คือแปลงนี้ครับ คือ ของกระตากกรุ๊ป เขานำเอกสารมาแสดง7 ฉบับเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ เราก็ ประสานเขา ก็นำมอบอำนาจมาแล้วก็ให้นำชี้นำตรวจสอบรอบพื้นที่ที่เขาเปิดทั้งหมด พอเราไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่า ป่าสงบป่าถาวรป่าบนช้างเขาทองหลางเนี่ยประกาศเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2504 จำนวนเนื้อที่ประมาณ 30 ไร่ได้ล้ำเข้าไปในเขตลุกล้ำเข้าไปในเขตป่าไม้ถาวรประมาณ 10 ไร่ ก็ได้ เดินสำรวจเมื่อปี 2520 ก็คือหมายความว่าบริเวณตรงนี้อาจจะ คือเราต้องตรวจสอบ ว่าเอกสารออกมาได้ยังไง นี่คือป่าไม้ถาวรเส้นสีเขียวนะครับด้านนี้ก็คือเขตป่าไม้ถาวร
เขียวใช่ไหมฮะ อ่า ป่าคุณชาติ
นี่ของใหม่ปี 65เลย
ครับปี 65นี่ปี 65เลยครับ
อันนี้ปี 65 ครับ
ครับผม
คือจุดที่หนึ่งจุดที่สองนี่คืองานทวีตรงนี้หรือว่าตรงไหนฮะ
ใช่ ไปด้านนี้
ไปด้านนี้
ก็คืออันนี้คือที่ลุกล้ำใช่ไหมที่มีบ้านอยู่ด้านขวามือสุด
ครับครับ
แล้วก็มันจะอยู่ด้านนี้
ซึ่งเรามองจากตรงนี้มองไม่เห็น
ก็คือแต่ มันก็เห็น
ก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่
ที่เป็นเห็นเปิดป่าตรงนี้เลย200
ครับ
กว่าไร่ตรงนี้
ครับ
ศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษพื้นที่ 8 กรมสอบสวนคดีพิเศษ ตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา โดยผลตรวจหาค่าพิกัด GPS พบพื้นที่ตั้งอยู่บริเวณพิกัด 47PX 436 494Y 911 243 ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา มีการประกาศให้เป็นเขตอุทยานแห่งชาติเมื่อปี 2524 ปัจจุบันพื้นที่มีการร้องเรียนอยู่ระหว่างการสอบสวนของกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ท่านประธานเครือข่ายนะครับ อนุรักษ์พื้นที่ชายทะเลอ่าวไทยอันดามันนะครับ ได้ร้องเรียนมาเมื่อวันที่ 30 มีนาคมนะครับ 2565 ซึ่งปรากฏภาพการบุกรุกพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตามที่เห็นตามพิกัดนี้นะครับตามพิกัดนี้นะครับ อันนี้ร้องมาใหม่เมื่อ 30 มีนาคม ปี 2565 ซึ่งทางดีไอภาค 8 นะครับ ก็ประมวลเรื่องว่าจะตั้งเป็นเรื่องสืบสวน แล้วก็ไปตรวจสอบพบว่าเรื่องนี้ กองคดีสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้เคยดำเนินรับเป็นคดีพิเศษแล้วนะครับ รับเป็นคดีพิเศษแล้วก็ได้ประมวลเสนอท่านอธิบดีเพื่อ ส่งไปรวมเรื่องกับคดีพิเศษที่อยู่ระหว่างดำเนินการครับ
DSI ตรวจสอบกรณีบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา 2 จุด จุดที่ 1 เป็นเรื่องร้องเรียนว่ามีกลุ่มบุคคลร่วมกันบุกรุกที่ดิน ป่าไม้ บริเวณหมู่ที่ 2 บ้านหินร่ม ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ปัจจุบันเป็นเรื่องสืบสวนกรณีการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา จุดที่ 2 กรณีร้องเรียนบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา DSI รับเป็นคดีพิเศษที่ 114/2560 คดีพิเศษที่ 63/2561 และคดีพิเศษที่ 121/2563 ปัจจุบันอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนของกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมสอบสวนคดีพิเศษ สภาพปัจจุบันภูเขาสูงชันในพื้นที่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ถูกบุกรุกครอบครองจากนายทุน โดยมีเจ้าหน้าที่ของรัฐรู้เห็นเป็นใจ กรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ รับไปดำเนินการสอบสวนเพื่อเอาผิด หรือหากพบความผิดอาญาอื่นที่เกี่ยวข้อง ก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ก็ ช่วงปี 63 นะครับช่วงกลางปี 63 ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับก็ได้ ส่งเรื่องมายังสำนักงาน ปปช.นะครับให้พิจารณาดำเนินการ ซึ่งมัน ทาง DSI นะครับได้รับเป็นคดีพิเศษที่ 63/2561 นะครับมีการตรวจสอบสืบสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เห็นว่ามีส่วน
ครับ
การกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องด้วยกรณีการออกเอกสารสิทธิ์ คือนส3กนะครับก็ส่งเรื่องมายังสำนักงานปปช.ตามอำนาจหน้าที่นะครับเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับกระทบกับ ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ดินนะครับเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญนะครับก็เห็นควรรับเรื่องไว้ ดำเนินการตรวจสอบสืบสวน ตอนนี้จากการตรวจสอบ ในระบบของสำนักงานปปช.นะครับก็ทราบว่าเรื่องอยู่ระหว่างการดำเนินการของสำนักไต่สวนคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ส่วนกลางนะครับมีสองเคสก็คือเคส เป็น คดีพิเศษที่ 63/61 กับบริเวณโดยรอบนะครับบริเวณ พิพิธภัณฑ์เบญจาใช่ไหม
อ่าอ่า
พิพิธภัณฑ์นะท่านนะ
ครับฮะ
ก็มีอีกจุดหนึ่งซึ่งมันหาไม่มีจุดเชื่อมโยงกัน ในส่วนนั้นที่ส่งให้ทาง DSI พิจารณาดำเนินการ